สำหรับผลไม้ที่ต้องใช้ในการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ก็จะเป็นผลไม้มงคล 9 อย่างนะคะ แต่อาจารย์จะมาบอกทริคเล็กๆ ให้ทุกคนทราบนะคะ ก็คือผลไม้ที่เราต้องเน้นที่ควรจะต้องมีนะคะ อย่างแรกก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรเนี่ยจะช่วยในเรื่องของบริวารนะคะสำหรับองค์กรร้านค้า หรือเป็นบริษัทต่างๆนะคะ แล้วมีบริวารเยอะๆนะคะ ให้ใช้แก้วมังกรนะคะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของบริวารนะคะ อย่างที่สองก็คือองุ่น องุ่นเนี่ยจะมาในเรื่องของเงินที่นับไม่ถ้วนนะคะ องุ่นเนี่ยจำเป็นต้องมีทุกครั้งนะคะ ช่วยเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือกล้วย กล้วยเนี่ยขอเน้นเป็นกล้วยที่สุกแล้วนะคะ มาเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ กล้วยเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความง่ายนะคะ กินกล้วยกินองุ่นก็จะเป็นเรื่องของได้เงินมาแบบง่าย ๆนะคะ แต่กล้วยที่ไม่แนะนำให้เอามาไหว้ก็คือ กล้วยไข่นะคะ เพราะว่ากล้วยไข่เนี่ยสุกค่อนข้างยากนะคะ ใช้กล้วยหอมทองที่สุกแล้ว เวลาขอจะได้ไม่ต้องรอสุกอยู่อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 อย่างที่เน้นว่าควรจะต้องมีนะคะ อย่างอื่นผลไม้มงคลอย่างอื่นก็หาเอาที่หาได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ แต่ขอเน้น 3 อย่างนี้ว่าต้องมีทุกครั้งในการไหว้เจ้าที่กลางบ้าน